ที่บ้านฉัตรบันความตึงเครียดยังคงดำเนินต่อเมื่อฉัตรฉายกล่าวหาเทียนพิสุทธิ์ว่าทำลายของและทำร้ายตนแต่ฉัตรบันกลับเข้าข้างเทียนทำให้แม่โมโหหนักจนเดินหนีไปทำให้เทียนแอบยิ้มเยาะอย่างสะใจอีกด้านหนึ่งเทิดไทยกับอ่ำออกตามหาหมุดสะกดวิญญาณของลลิตาแต่พบว่ามันถูกถอนออกไปแล้วและเมื่อขุดลงไปก็เจอกระดูกบางส่วนยืนยันว่าลลิตาตายจริงเทิดไทยเริ่มหวาดผวาว่าผีอาจกลับมาแก้แค้นแต่อ่ำยืนยันจะจัดการเองหากได้ค่าตอบแทนในออฟฟิศเอกจัดบรรยากาศดินเนอร์ให้ยาใจกับราเชนหวังให้ทั้งคู่เคลียร์ใจกันแต่กลับกลายเป็นการระเบิดอารมณ์ยาใจยอมรับว่ารักราเชนแม้รู้ว่าเขารักเทียนน้ำตาที่พรั่งพรูทำให้ราเชนเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดก่อนทั้งคู่จะคุยกันใหม่และกลับมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแม้ในใจของยาใจยังคงเจ็บอยู่อ่ำยังคงตามเล่นงานเทียนเขาแอบถือมีดหมอเข้ามาในบริษัทเพื่อทำพิธีพิสูจน์แต่ฉัตรบันเข้ามาขัดขวางทันเวลาทำให้แผนล้มเหลวและอ่ำหนีไปได้เทียนบอกว่าเคยเห็นอ่ำมากับเทิดไทยยิ่งทำให้ฉัตรบันโกรธจนตามไปหาเรื่องเทิดไทยแต่เทิดไทยปฏิเสธความขัดแย้งในบ้านทวีขึ้นเมื่อฉัตรฉายกล่าวหาเทียนว่าเป็นขโมยแต่เทียนเปิดคลิปชวาเป็นเทิดไทยที่ลงมือเองทำให้ฉัตรฉายช็อกเทียนยังข่มขู่ด้วยสายตาน่ากลัวให้ยิ่งหวาดหวั่นวันต่อมาฉัตรฉายกับเทียนมีปากเสียงจนบานปลายฉัตรฉายขว้างแก้วใส่จนหน้าผากเทียนแตกเลือดที่ไหลออกมาทำให้ฉัตรฉายถึงกับล้มเพราะความกลัวเลือดฉัตรบันรีบเข้ามาช่วยแม่ในขณะที่เทียนเพียงยืนนิ่งมองด้วยความสงสัยว่าใครกันคือคนที่ฆ่าเธอ เช้าวันใหม่ฉัตรบันตั้งใจจะพาเทียนพิสุทธิ์ไปทำบุญที่วัดแต่เธอกลับอยากไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเหมือนที่เคยทำกับลิตาทว่าเขายืนยันว่าอยากสร้างความทรงจำใหม่ๆกับเธอไม่ใช่ตามรอยอดีตสุดท้ายทั้งคู่ไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำเทียนพิสุทธิ์พูดกับปลาอย่างเศร้าขณะที่ฉัตรบันกลับอารมณ์ดีและชวนไปดินเนอร์ขณะเดียวกันพิมพ์รักมาหาฉัตรฉายที่บ้านทั้งสองยังวางแผนกำจัดเทียนแต่แล้วพิมพ์รักกลับหักหลังผลักฉัตรฉายตกบันไดต่อหน้าเทียนก่อนใส่ร้ายว่าเทียนเป็นคนทำฉัตรฉายอาการสาหัสเลือดออกในสมองฉัตรบันยืนยันกับเทียนว่าไม่มีวันเชื่อว่าเทียนทำร้ายแม่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพิมพ์รักจะร้ายถึงขั้นนั้นที่บริษัทพิมพ์รักถูกเทิดไทยแบล็กเมย์เรียกเงินแลกกับการปิดปากว่าเขาเห็นเธอผลักฉัตรฉายขณะเดียวกันราเชนเปิดคลิปเก่าและพบแววตาลิต้าซ่อนอยู่ใต้หน้ากากผีตาโขนจึงเชื่อว่าเทียนถูกผีสิงเขาพยายามหากำไลหางช้างเพื่อช่วยเธอทำให้ยาใจได้ยินและเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดความรู้สึกผิดนี้ทำให้ยาใจนำกำไลหางช้างมาคืนพร้อมจดหมายลาที่ได้สารภาพว่าเธอรักราเชนมาตลอดเทียนพิสุทธิ์แอบติดตั้งเครื่องดักฟังไว้ในห้องทำงานของเทิดไทยจนกระทั่งได้ยินความจริงบางอย่างที่ถูกปิดบังไว้และเป็นคำตอบที่เธอตามหามาตลอดเมื่อราเชนได้กำไลหางช้างแล้วก็รีบไปเผชิญหน้ากับเทียนพิสุทธิ์และบังคับให้เธอสวมกำไลหางช้างทำให้วิญญาณลลิตากรีดร้องจนหลุดออกจากร่างเทียนสลบลงในอ้อมแขนของราเชนขณะที่พิมพ์รักแอบมองด้วยความสงสัยและไม่เข้าใจว่ากำไลมีอำนาจอะไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปลิตาจะเข้าร่างได้อีกหรือไม่ ห้ามพลาดผีตาโขน ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 6 โมงเย็นทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 ดูย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ID
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้